ในละครโรงใหญ่ที่เรียกว่าราชวงศ์ใครคือคนที่น่าเกรงขามที่สุด เป็นคนที่ยืนอยู่ท่ามกลางแสงไฟและเสียงปรบมือ หรือว่าเป็นคนที่ยืนเงียบๆในมุมมืด เฝ้ามองทุกอย่างโดยที่เราไม่รู้เลยว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่วันนี้เราจะไม่พูดถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เราจะไม่พูดถึงสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา หรือความวุ่นวายของฝ่ายใน แต่วันนี้เราจะก้าวเข้าสู่มุมมืด มุมที่เงียบสงัดที่สุดของวังหลวง เราจะพูดถึงตัวละครที่ลึกลับที่สุด ผู้ที่ถูกขนานนามว่าเจ้าหญิงเงา พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอติธานรกิติคุณ หรือที่เรารู้จักและเรียกขานกันด้วยความเคารพว่า พระองค์ติ๊ดทำไมความเงียบของท่านถึงทำให้หลายคนต้องเกรงใจ ทำไมในขณะที่คนอื่นต้องดิ้นรนเพื่อยืนยันสถานะ แต่ท่านกลับเลือกที่จะหายตัวไปจากหน้าสื่อ และที่สำคัญที่สุด เบื้องหลังภาพลักษณ์ที่ดูเรียบง่าย รักธรรมชาติ แท้จริงแล้วมีการเดินหมากแห่งอำนาจที่ซับซ้อนซ่อนอยู่แค่ไหน เตรียมตัวให้พร้อมครับ เพราะสิ่งที่ผมกำลังจะเปิดเผยต่อไปนี้ อาจจะเปลี่ยนมุมมองของคุณที่มีต่อโครงสร้างอำนาจในวังหลวงไปตลอดกาลเรามาเริ่มต้นด้วยการมองไปที่การปรากฏตัวที่ไร้ตัวตนกันครับตลอด 5 ปีที่ผ่านมา หากคุณสังเกตข่าวในพระราชสำนักอย่างละเอียด คุณจะเห็นรูปแบบที่ซ้ำเดิมเสมอ พระองค์ติ๊ดมักจะปรากฏพระองค์ แต่จะอยู่ในตำแหน่งขอบสนามเสมอ ท่านไม่ยืนตรงกลาง ท่านไม่ตรัสถ้อยคำใหญ่โต ท่านมักจะยืนอยู่ด้านหลัง ก้มพระพักตร์ต่ำ และแย้มพระสรวลเพียงเล็กน้อยนักวิเคราะห์ผิวเผินอาจจะบอกว่า ท่านไม่ได้มีความสำคัญอะไร เป็นเพียงตัวละครรอง แต่ผมขอบอกคุณเลยครับว่า นั่นคือความเข้าใจผิดอย่างมหันต์ในการอ่านเกมการเมืองราชสำนักในวิชาโหงวเฮ้งทางการเมือง ตำแหน่งที่ยืนไม่สำคัญเท่ากับสภาวะของคนที่ยืนอยู่ ลองมองลึกเข้าไปในแววตาของพระองค์ติ๊ดในงานพระราชพิธีช่วงหลังสิครับ นั่นไม่ใช่แววตาของความหวาดกลัว หรือการยอมจำนน แต่มันคือแววตาของผู้สังเกตการณ์เป็นแววตาที่คมกริบ จดจำทุกความเคลื่อนไหวของคนรอบข้าง ตั้งแต่การขมวดคิ้วของพระเจ้าอยู่หัว ไปจนถึงรอยยิ้มที่ดูฝืนๆของพระราชินีความเงียบของท่านคืออาวุธชนิดหนึ่งครับ ในสภาพแวดล้อมที่ทุกคำพูดอาจถูกบันทึก ทุกการกระทำถูกจับจ้อง และก้าวที่พลาดเพียงก้าวเดียวอาจหมายถึงการสูญเสียทุกอย่าง คนที่ไม่พูดอะไรเลย คือคนที่ปลอดภัยที่สุด แต่คำว่าปลอดภัยไม่ได้แปลว่าไม่มีพิษสงพระองค์ติ๊ดได้เปลี่ยนความปลอดภัยนั้น ให้กลายเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ ส่วนพระองค์ท่านสร้างโลกที่กฎเกณฑ์การแข่งแย่งในวังเอื้อมไม่ถึง และโลกใบนั้นแหละครับ คือกุญแจแห่งอำนาจที่เราจะมาแกะรอยกันลองจินตนาการว่าวังหลวงคือกระดานหมากรุกที่กำลังลุกเป็นไฟ ตัวขุน ตัวควีน ตัวม้ากำลังพุ่งเข้าใส่กัน แต่อยู่ที่มุมกระดาน มีตัวคนตัวหนึ่งยืนนิ่ง ไฟลามไปไม่ถึง และเมื่อตัวหมากอื่นๆ หมดแรงจากการต่อสู้ ตัวโคนตัวนั้นกลับยังมีพลังงานเต็มเปี่ยม นั่นคือยุทธวิธีของพระองค์ติด ยุทธวิธี นั่งบนภูดูเสือกัดกันแต่การจะใช้แผนนี้ได้ คุณต้องมีสิ่งหนึ่ง นั่นคือสายเลือดคุ้มกัน และนี่คือจุดตายจุดแรกในแฟ้มลับแห่งอำนาจของท่านเราไม่สามารถพูดถึงพระองค์ติดได้ โดยไม่พูดถึงพระมารดาของท่าน ศาสตราจารย์ ด็อกเตอร์ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติราชนารี นี่ไม่ใช่แค่ความสัมพันธ์แม่ลูก แต่คือความสัมพันธ์ระหว่างผู้ให้ความคุ้มครอง และผู้สืบทอดมรดกเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์คือใคร ท่านคือน้องสาวแท้ๆของพระเจ้าอยู่หัว แต่ที่สำคัญกว่านั้น ท่านคือพระราชธิดาที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงโปรดปรานอย่างที่สุด ท่านถือครองพื้นที่พิเศษในหัวใจของคนไทยและในโครงสร้างของราชวงศ์ แม้พระพลานามัยจะไม่สู้ดีนัก แต่เสียงและบารมีของท่านไม่เคยลดน้อยลงพระองค์ติด ในฐานะพระธิดาองค์เล็ก จึงได้รับมรดกเป็นโล่เหล็ก ที่มองไม่เห็นลองวิเคราะห์ดูดีดูดีครับ ในศึกชิงอำนาจปัจจุบัน ฝ่ายต่างๆอาจโจมตีกันเองได้ พระราชินีอาจระแวงเจ้าคุณพระ ขั้วอำนาจทหารอาจขัดขากัน แต่ไม่มีใคร ผมย้ำนะครับว่าไม่มีใครกล้าโจมตีสายเลือดของเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์อย่างเปิดเผยทำไม เพราะการทำเช่นนั้น คือการแตะต้องมรดกของรัชกาลที่ 9 คือการก้าวล่วงเข้าไปในเขตหวงห้ามพระองค์ติดทรงทราบเรื่องนี้ดี และท่านใช้มันอย่างชาญฉลาดที่สุด แทนที่จะใช้โล่นั้นเพื่อแสดงอำนาจ ท่านกลับใช้มันเพื่อความถ่อมตน คุณเห็นความย้อนแย้งไหมครับ ปกติคนที่มีแบ็คดีมักจะกร่าง แต่พระองค์ติ๊ดกลับยิ่งก้มต่ำ ท่านมักปรากฏภาพขณะกราบพระบาทสมเด็จพระพันปีหลวง ดูแลพระมารดา และแสดงความเคารพสูงสุดต่อพระเจ้าอยู่หัวนี่คือศิลปะแห่งการซ่อนคมรอเวลาด้วยการแสดงความกตัญญูและถ่อมตน ท่านกำลังสร้างความชอบธรรมให้กับตัวเอง ท่านกลายเป็นสัญลักษณ์ของค่านิยมดั้งเดิมที่ดีงามที่สุด ในขณะที่สังคมอาจวิจารณ์ชีวิตส่วนตัวของสมาชิกองค์อื่น แต่สำหรับพระองค์ติ๊ด ประชาชนเห็นแค่คำว่าสะอาดและในการเมือง คำว่าสะอาดคืออำนาจที่ไร้เทียมทานเมื่อวิกฤตศรัทธาเกิดขึ้น ประชาชนจะมองหาใคร พวกเขาจะมองหาคนที่บริสุทธิ์ที่สุดลองมองย้อนกลับไปตอนน้ำท่วมใหญ่ปี 2554 พระองค์ติ๊ดลงพื้นที่ด้วยพระองค์เอง ลุยน้ำ แพ็คของไม่มีการประโคมข่าว ภาพเหล่านั้นแม้จะมีน้อยแต่ฝังลึกในใจคน มันสร้างต้นทุนทางสังคมมหาศาลที่ท่านสะสมไว้เงียบๆ แต่ถ้าคุณคิดว่าท่านทำเป็นแค่การกุศล คุณคิดผิดครับ พระองค์ติ๊ดกำลังถือไพ่ตายอีกใบหนึ่ง ไพ่ที่เกี่ยวพันกับปากท้องและจิตวิญญาณของประเทศ นั่นคือการเกษตรและศาสนาทำไมเจ้าหญิงที่จบกราฟิกดีไซน์จากอเมริกาถึงจู่ๆหันมาทำนา ทำไมท่านถึงตากแดดเป็นชั่วโมงเพื่อปลูกข้าวนั่นไม่ใช่แค่งานอดิเรก แต่มันคือการเมืองเชิงสัญลักษณ์ ขั้นสูงการเอาตัวเองไปผูกกับการเกษตร คือการเชื่อมต่อโดยตรงกับมรดกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของรัชกาลที่ 9 พระราชาผู้ทรงเป็นเกษตรกรายยิ่งใหญ่ การที่พระองค์ติ๊ดเดินตามรอยนี้ คือการส่งสารเงียบๆไปยังคนไทยทั้งประเทศว่า เราคือผู้รักษามรดกสิ่งนี้ทรงพลังกว่าคำประกาศใดๆ มันสัมผัสใจและความโหยหาอดีตของประชาชน มันสร้างกรอบป้องกันทางจิตวิญญาณที่ไม่มีขั้วการเมืองไหนเจาะทะลุได้ยิ่งไปกว่านั้น โครงการที่สุรินทร์ไม่ใช่แค่การปลูกข้าว แต่มันคือการสร้างฐานที่มั่น ภาคอีสานเป็นพื้นที่อ่อนไหวทางการเมือง การที่สมาชิกราชวงศ์ไปฝังรากลึกที่นั่น ได้ใจคนท้องถิ่น คือการเดินหมากรุกคืบมวลชน อย่างลึกซึ้งท่านไม่แย่งอำนาจในกรุงเทพ ท่านสร้างฐานอำนาจจากรากหญ้า จากผืนดิน และคำถามที่ผมอยากฝากไว้ก่อนจะไปต่อคือ เป็นไปได้ไหมว่า พระองค์ติ๊ดกำลังเตรียมตัวสำหรับบทบาทที่ใหญ่กว่านี้ในอนาคต บทบาทที่เราอาจจะยังนึกชื่อไม่ออกในตอนนี้อย่าลืมนะครับว่าในประวัติศาสตร์ ผู้สืบทอดหรือผู้สำเร็จราชการ มักไม่ใช่คนที่ส่งเสียงดังที่สุดในตอนแรกทีนี้ เรามาทำในสิ่งที่ช่องของเราถนัดที่สุดกันครับ นั่นคือการถอดรหัสสัญญาณ ผมอยากให้คุณลองนึกภาพงานพระราชพิธีใหญ่ๆล่าสุด ลองกรอภาพช้าๆ แล้วดูปฏิกิริยาของคนรอบข้างที่มีต่อพระองค์ติ๊ดดูวิธีที่ท่านปฏิสัมพันธ์กับพระราชินีสุทิดา มันคือความเคารพที่มีระยะห่าง ท่านก้มกราบถูกต้องตามระเบียบ แต่แทบจะไม่มีการแสดงความสนิทสนมเกินงาม หรือรอยยิ้มประจบประแจงแบบที่เราเห็นจากคนอื่นที่พยายามเข้าหาขั้วอำนาจสิ่งนี้บอกอะไร มันบอกว่าท่านไม่เลือกข้าง ท่านเคารพในตำแหน่ง แต่ไม่ได้ผูกติดกับตัวบุคคลต่อมา ลองดูสายตาที่พระเจ้าอยู่หัวมองท่าน ในจังหวะที่กล้องจับได้น้อยนิด เรามักเห็นสายตาที่อ่อนโยน ไม่ใช่สายตาจับผิดหรือดุดัน มันคือสายตาของความไว้วางใจ ทำไมถึงทรงไว้ใจ เพราะพระองค์ติดไม่ขออะไรเลย ท่านไม่ขอตำแหน่ง ไม่ขออำนาจให้พวกพ้อง ท่านแค่ทำงานของท่าน และสำหรับพระมหากษัตริย์ที่ต้องระวังภัยรอบด้าน คนที่ไม่เรียกร้อง คือคนที่น่าไว้ใจที่สุดและจุดที่สำคัญที่สุด สังเกตความสัมพันธ์ระหว่างท่านกับเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ นี่คือรายละเอียดราคาแพงที่คนมักมองข้าม ในหลายงานพระองค์ติสมักจะเดินใกล้ๆ หรือคอยประคองน้องชาย ด้วยภาวะพิเศษขององค์ที คนที่สามารถเข้าถึง ดูแลและได้รับความไว้วางใจจากองค์ที คือคนที่ถือบัตรผ่านตลอดพระองค์ติสด้วยบุคลิกที่นุ่มนวลและไม่มีพิษมีภัย อาจจะเป็นพี่สาว เป็นที่ปรึกษาที่องค์ทีรู้สึกสบายใจที่สุด ถ้าสมมติฐานนี้ถูกต้อง สถานะของท่านในอนาคต เมื่อมีการผลัดแผ่นดินจะมั่นคงดั่งภูผา ท่านอาจกลายเป็นที่ปรึกษาส่วนพระองค์ หรือผู้คุ้มกันให้กับกษัตริย์พระองค์ใหม่นี่คือการเล่นเกมยาว ในขณะที่คนอื่นแย่งชิงความโปรดปรานของวันนี้ พระองค์ติดกำลังลงทุนกับอนาคตอีก10หรือ20ปีข้างหน้า แต่ภาพวาดนี้ไม่ได้มีแต่สีชมพู ความเงียบก็มีราคาที่ต้องจ่ายมีข่าวลือใช่ครับ เราต้องพูดถึงข่าวลือว่าสุขภาพของท่านก็เป็นประเด็น การที่ท่านหายหน้าไปบ่อยครั้งในช่วงหนึ่ง หรือสีหน้าที่ดูอิดโรย ทำให้เกิดความกังวลแต่ในมุมมองการวิเคราะห์ของเรา การหายตัวนี้ บางครั้งก็เป็นกลยุทธ์ หายตัวเพื่อหลบช่วงเวลาที่ล่อแหลม หายตัวเพื่อให้คนลืมจุดที่น่าโจมตี และหายตัวเพื่อให้การปรากฏตัวครั้งต่อไป มีค่ามากยิ่งขึ้น กฎเหล็กข้อหนึ่งของจิตวิทยาอำนาจคือ ของที่หาดูยาก ย่อมมีค่า ยิ่งออกสื่อน้อย ประชาชนยิ่งอยากรู้ ยิ่งรอคอย ทุกครั้งที่ท่านโพสต์ภาพสุนัขทรงเลี้ยง หรือแปลงผัก ลงในอินสตาแกรม ยอดการมีส่วนร่วมมักจะสูงและเป็นไปในทางบวก นี่คือซอฟต์พาวเวอร์ที่แม้แต่ผู้มีอำนาจสูงสุดในวังบางคนยังต้องอิจฉาเรากำลังเห็นปรมาจารย์ด้านการสร้างแบรนด์บุคคล ที่ทำงานอยู่เงียบๆใจกลางวังหลวงโบราณ ไม่ต้องมีสื่อประโคม ไม่ต้องมีข่าวเช้า มีแค่ความจริงใจ ความเรียบง่าย และความลึกลับ มาต่อกันที่ส่วนสำคัญที่สุดที่หลายคนมองข้าม นั่นคือการสร้างอาณาจักรแห่งศรัทธาคุณอาจจะสงสัยว่า การที่พระองค์ติดทรงใช้ความสามารถด้านศิลปะและการออกแบบกราฟิก มาออกแบบเสื้อยืดหรือผลิตภัณฑ์ต่างๆนั้น เป็นเพียงงานอดิเรกหรือไม่คำตอบคือไม่ใช่ครับ นี่คือเครื่องมือในการเข้าถึงมวลชนที่แนบเนียนที่สุดในขณะที่สมาชิกราชวงศ์องค์อื่นๆ สื่อสารผ่านราชกิจจานุเบกษา หรือหมายกำหนดการที่เป็นทางการ พระองค์ติดเลือกที่จะสื่อสารผ่านศิลปะ การออกแบบผลิตภัณฑ์ภายใต้แบรนด์ส่วนพระองค์ ทำให้ประชาชนรู้สึกว่าสามารถจับต้องได้และเข้าถึงได้มันลดช่องว่างระหว่างเจ้ากับข้าลงอย่างมหาศาล โดยที่ยังคงความศักดิ์สิทธิ์ไว้แต่สิ่งที่น่าจับตามองยิ่งกว่า คือการสร้างถาวรวัตถุทางศาสนาการสร้างพระพุทธรูปรัตนโกสินทร์และโครงการก่อสร้างวิหารที่จังหวัดสุรินทร์ไม่ใช่แค่การทำบุญ แต่มันคือการปักหมุด ตรึงพื้นที่ทางจิตวิญญาณ ในสังคมไทย ใครที่กุมหัวใจพุทธศาสนิกชนได้ คนนั้นคือกุมอำนาจที่มองไม่เห็น การที่ท่านเป็นประธานในการสร้างศาสนสถานขนาดใหญ่ คือการประกาศบารมีในรูปแบบที่นุ่มนวลที่สุด แต่ทรงพลังที่สุดเมื่อมีวัด มีวิหารประชาชนก็จะหลั่งไหลเข้ามา และศูนย์กลางความศรัทธานั้นเอง จะกลายเป็นเกราะกำบังภัยให้ท่านในยามวิกฤตคู่แข่งทางการเมืองอาจจะโจมตีกันด้วยกฎหมาย หรือกำลังทหาร แต่ใครจะกล้าโจมตี ผู้สร้างวัด ใครจะกล้าทำลาย ผู้จรรโลงศาสนานี่คือการสร้างฐานที่มั่นทางศีลธรรมที่แข็งแกร่งดั่งหินผา ท่านกำลังบอกให้ทุกคนรู้ว่าท่านไม่ได้ต้องการอำนาจทางโลก แต่ท่านคือที่พึ่งทางใจ และในยามที่บ้านเมืองวุ่นวาย ที่พึ่งทางใจคือสิ่งที่คนไทยโหยหามากที่สุด บทสรุปสุดท้ายและคำทำนายสู่อนาคตจากเด็กหญิงตัวเล็กตัวเล็ก ที่เคยวิ่งเล่นตามเสด็จทูลกระหม่อมตา สู่เจ้าหญิงดีไซเนอร์ และวันนี้กลายเป็นเกษตรกรผู้ทรงเกียรติ และเสาหลักแห่งศรัทธาเส้นทางของพระองค์เจ้าอติธานรกิติคุณ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือการเดินทางที่ถูกวางหมากไว้อย่างประณีตบรรจงความเงียบของท่าน คือเสียงที่ดังที่สุด การหายตัวของท่าน คือการปรากฏตัวที่ทรงคุณค่าที่สุด และความถ่อมตนของท่าน คืออำนาจที่น่าเกรงขามที่สุดในอนาคตอันใกล้ เมื่อราชวงศ์จักรีต้องเผชิญกับคลื่นลมแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ผมขอพยากรณ์ไว้ตรงนี้เลยว่า ชื่อของพระองค์ติ๊กจะไม่ได้เป็นแค่ชื่อรองอีกต่อไปท่านอาจจะไม่ได้ขึ้นมานั่งบนบัลลังก์แห่งอำนาจสูงสุด แต่ท่านจะเป็นกาวใจที่เชื่อมรอยร้าวของทุกฝ่าย ท่านจะเป็นโซ่ข้อกลางระหว่างฝ่ายอนุรักษ์นิยมกับคนรุ่นใหม่ และที่สำคัญ ท่านจะเป็นผู้พิทักษ์ของยุวกษัตริย์องค์ต่อไป ใครที่คิดจะมองข้าม เจ้าหญิงเงา ผู้นี้ ผมแนะนำให้คิดใหม่ เพราะในเกมชิงอำนาจ คนที่ชนะอาจไม่ใช่คนที่ถือดาบไล่ฟันคนอื่น แต่คือคนที่ยืนอยู่นิ่งๆ แล้วทุกคนต้องก้มหัวให้ด้วยความศรัทธาและนั่น คือความจริงที่ซ่อนอยู่ในเงามืดของวังหลวงแล้วคุณล่ะครับ คิดว่าการวางตัวแบบพระองค์ติ๊ดคือความใสซื่อบริสุทธิ์ หรือคือยุทธศาสตร์อันล้ำลึก ลองคอมเมนต์วิเคราะห์กันเข้ามาด้านล่าง ผมรออ่านทุกความเห็นครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง และแชร์คลิปนี้ออกไป เพื่อให้คนไทยตาสว่างไปด้วยกัน